<laughs> สอบยกชั้นนั้นไม่ยากหรอกนะลูกนะ
ครับ
แค่อย่าให้มันตกนะ
ครับ
อ่าสอบไปได้ทุกองค์ก็ได้แล้ว
ครับ
ธรรมดาน่ะ
ครับ
<laughs> อย่าให้ตกแค่นั้นเองเนาะ <laughs> แค่นี้เองง่ายๆนิดเดียว <laughs> ได้ที่น่า
สา
เอาอะไรดีจ้ะ
กฎแห่ง
กฎแห่งกรรมจ้ะ อืม <laughs> วันนี้ต้องไปเร็วหน่อย เสียงครูไม่ใหญ่มีจำกัด ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
จ้าถูกต้องเลยนี่เนาะ ไม่มีใครใครพ้นเรื่องกฎแห่งกรรม ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ยังไม่พ้นเลยดูขนาดพระโมคคัลลานะเนาะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ขนาดเหาะเหินเดินอากาศได้เนาะ พ้นไหม
ไม่พ้น
ไม่พ้นนะ ยังโดนโจรนะ ที่จริงท่านหนีก็น่าจะหนีได้นะ <laughs> แต่ไม่ยักหนีนะ คงเห็นว่าหนีแล้วก็คงไม่พ้นมั้ง ก็ไหนๆก็เอา เพราะข้าชาติสุดท้ายแล้ว มันต้องมาเกิดแล้วนะ ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำเป็นแอ๊กแอ๊กไปนะ <laughs> เดี๋ยวตายแล้วรู้กันนะ เออทำเป็นไม่รู้เลย ดูไว้ก็แล้วกันเนาะ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ศึกษาไว้ดีเนาะ <laughs> เอาไว้เป็นความรู้ติดขาติดแข้ง ไม่ถึงกับ
ใส่บาแบกหาบ
อ่าถ้าใส่บาแบกหามก็จะหนักเกินไปนี่นะอ่าติดขาติดแข้งนิดๆหน่อยๆนี่เอาไว้ ไปดูตอนนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวตายแล้วก็รู้กันเนาะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เชิญฟังนิยายได้เลย นี่นะ <laughs> จะถือสาก็ไม่ใหญ่นะ
ไม่
เสียงไม่ค่อยมีนะ <laughs> เออ เสียงอะไรเนี่ย เออนกยูงยังเห็นด้วยเลย <laughs> เชื่อกฎแห่งกรรม <laughs> ตอนกลางคืนนะจ๊ะครูไม่ใหญ่จะชอบเปิดทบทวนบุญนะ โดยเฉพาะการตักบาตรเนี่ย ที่นั่นที่นี่ที่นู่นคือดูแล้วมันปลื้มทุกทีเลย ดูแลสบายใจ เห็นพระเยอะๆชอบเห็นพระเยอะๆนะ แล้วใส่บาตร นักเรียนชอบไหม
ชอบ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้ากฎแห่งกรรมจะดูด้วยนะ อย่างจะยกตัวอย่าง ที่ครูไม่ใหญ่ดูทุกคืน ให้มันปลื้มก่อนจำวัดเนาะ ก่อนสุขสายญาติ พิธีตักบาตรพระสามหมื่นรูปที่ เยาวราชจ้ะ สาธุ สาธุ สา นักเรียนปลื้มไหม เออเนี่ย ตักบาตรที่เลยเยอะสามหมื่นเนาะ ใครไปตักบ้างในยุคนั้นน่ะ ฮะ จงรวย จงรวย จงรวยสูงกระแสเยอะนะลูกนะ รวยทั้งภายนอกภายในนะจ๊ะ โอ้ ถ้าครูไม่ใหญ่จำไม่ผิดนะจ๊ะ ดูเหมือนคุณอมรอภิธนาคุณท่านเป็นหลักเป็นประธานใหญ่ ทำให้เกิดมีการตักบาตร สามหมื่นรูปที่เยาวราชนี่นะจ๊ะ โอ้ นี่จ้ะ นมร สบายดีนะจ๊ะ
สบาย
นี่ อมรนี่แปลว่าไม่ตายนะ
เออ
อมรณะ คือเหมือนเทวดา เอ๊ะใช่เปล่านะ อาใช่อีกด้วย เออเก่งแฮะ เออ ชื่อนี้ดีนะ จะได้รวยไปนานๆ เดี๋ยวคราวหน้าจะได้จัดตักบาตรสักแสนหนึ่งเลยนะ แสนรูปนี่เนาะ แต่เขาคงจะให้เมียนมา จัดไปก่อนเนาะ ของเราดูเหมือนว่าบางคนเขาก็ชอบเห็นพระกัน เออเดี๋ยวไม่เห็นพระเดี๋ยวก็ดู ไม่เป็นไรเรา ให้เห็นสามเณรแทน นั่นนะ ล้านรูป แรกของโลก ก่อนนะ อ่าไหนบอกไม่มีเสียงอะดู โอ้โหจะเยอะ ปลื้มปลื้มเลยลืมเลยอ่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ตัวโลกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิง ในภพชาติปัจจุบันนี้ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะนี่เลดี้ทั้งหลายดูไว้เนาะ ศึกษาไว้ วิบากกรรมกาเมที่เธอลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในหลายหลายพุทธันดรก่อนๆนู้น ขนาดนานขนาดนั้นนะ ยังได้ช่องตามาส่งผลเลย นี่จ้ะ นี่ ทำแค่ชาติเดียวแต่ ใช้หลายชาตินี่ เรื่องก็มีอยู่ว่า อยากฟังไหมจ๊ะ ย้อนไปในหลายๆพุทธันดรก่อนๆโน้น ตัวโลกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ ไฮโซ นี่เนาะ มาจากกุลบุตรทั้งนั้นเนาะ แล้วก็สุดหล่อทั้งนั้นเลยเนาะ อยู่ในตระกูลของเศรษฐีประจำหัวเมือง แห่งหนึ่ง ในแคว้นของพระราชาที่จะออกบวชในยุคนั้นน่ะ นี่เนาะ นี่ หล่อตั้งแต่เด็กเลย อืม เกิดเป็นลูกเศรษฐีมันก็ดีเหมือน <laughs> และนับตั้งแต่วันที่ตัวลูกเกิดมา คุณพ่อกับแม่ก็ได้เลี้ยงดูตัวลูกแบบเอาอกเอาใจอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ทีนี้ที่เรียกว่าอยากได้อะไร คุณพ่อกับแม่ก็จะจัดหามาให้ทุกอย่างเลย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูก ได้กลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง และเวลาที่อยากได้อะไรก็จะต้องเอาให้ได้ อ๋อ เพราะถูกตามใจนี่นะ คุณพ่อคุณแม่ ทั้งหลายนะ ก็ ต้องศึกษาไว้เนาะ นี่จ้ะ กลายเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเอง เวลาถ้าอยากได้อะไรก็จะต้องเอาให้ได้ พอตัวลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น ตัวลูกก็ได้คบกับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกัน โดยกลุ่มของตัวลูกและเพื่อนๆนั้นถือได้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นไฮโซ ประจำหัวเมืองแห่งนั้นเลยทีเดียว นี่ นี่จ้า อืม มาดลูกเศรษฐี และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้น กับกลุ่มเพื่อนๆต่างๆเพื่อนๆต่างก็เป็นลูกเศรษฐีกันทั้งหมด จึงทำให้แต่ละคนต่างก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนัก อีกทั้งยังมีเวลาว่างอยู่กับบ้าน หรือไม่ก็ออกไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนๆนอกบ้านตามประสาวัยรุ่นไฮโซ ก็คล้ายๆกันทุกยุคกันเนาะ ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปด้วยการหาความ สนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆอย่างเบิกบานใจ เสียจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตัวลูกกับกลุ่มเพื่อนๆก็ได้ไปเที่ยวงานเทศกาลประจำปี ซึ่งจัดขึ้นภายในหัวเมืองที่ตัวลูกอาศัยอยู่ ตามทันไหมจ๊ะ และในขณะที่ตัวลูกกำลังเที่ยวชมงานอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ตัวลูกก็ได้ไปสะดุดตา อะไรละ สะดุดใจ กับแม่หญิงคนหนึ่ง ที่เธอทั้งสาว ทั้งสวย แถมยังแพรวพราวไปด้วยเสน่ห์ อย่างสุดๆอีกด้วยอืม <laughs> เป็นความผิดของเธอเด้อ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย จึงทำให้ลูกเกิดอาการตกหลุมรักเธอก็ยังจัง แล้วก็ได้แต่ยืนตะลึงมองเธอนี่ มองนี่นะ <laughs> เออก็มีเหตุผลนะนะ ไอ้ที่มองมีเหตุผลนะอ๋อเป็นงี้นะ นี่จ้ะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นตกหลุมรักเธอเข้าไปแล้ว ตัวลูกก็ไม่อาจที่จะ ปีนขึ้นจากหลุมได้ มานั่งพลักไปเลยนะ และยิ่งมีแรงเชียร์จากกลุ่มเพื่อนๆตัวลูกด้วยแล้ว ตัวลูกก็ยิ่งจมปลักหนักเข้าไปอีก จมปลักไปในความรักแม่หญิงแสนสวยคนนั้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและด้วยความรักในตัวแม่หญิงแสนสวยนี่เอง จึงทำให้ตัวลูกไม่รอช้า ได้รีบกลับไปทำความรู้จักมักจี อีกทั้งทำทีเป็นเหมือนกับว่า อยากมีเธอเป็นแฟนอีกด้วย เพราะความงามของเธอมันบาดเข้าไปในใจของตัวลูก งาม อืม อืม นี่จ้า เมื่อแม่หญิงแสนสวยคนนั้นเจอคารมคมคายตัวลูกในภพชาตินั้น หนักเข้าหนักเข้า ตัวเธอก็เกิดอาการ ใจอ่อน แล้วก็ยอมตอบรับรักตัวลูกอย่างง่ายดาย ฉันเลยโอเค อืม และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตัวลูกกับตัวเธอก็ได้แบ่งปันความรักให้แก่กันและกัน จนกระทั่งความรักได้เบ่งบานกันในใจของทั้งคู่ และในสุดตัวลูกกับตัวเธอก็ได้แอบนี่ตรงนี้จะ ไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกัน นี่คือไม่ได้ไปขออนุญาตบิดามารดาทั้งสองฝ่าย นี่เนาะ เรื่องมันก็ควรจะจบเพียงแค่นี้ แต่มันไม่จบ เพราะในเวลาต่อมา ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้มีโอกาสไปพบเจอกับแม่หญิงอีกคนหนึ่ง เนี่ยจ้ะ ที่อาศัยอยู่ในหัวเมืองติดกัน เอามันคนละเมืองกันเนอะ <laughs> แชมป์ประจำเมือง <laughs> ซึ่งแม่หญิงคนนี้ ทั้งสาวกว่า คะแนนนำไหม แอนสวยกว่าแม่หญิงคนเดิม ที่ตัวลูกกำลังคบอยู่ นี่เนาะ <laughs> ทันทีที่ตัวลูกได้เห็นแม่หญิงคนนี้ ตัวลูกก็เกิดความรู้สึกถูกอกถูกใจ และอยากที่จะคบหาคนใหม่มากกว่าคนเดิม เป็นไง เพราะนั้นถึงมีสโลแกนเขียนติดที่เสื้อ เสื้อที่เขาขายนะเห็นก็ใส่ ให้ดูเนาะ นี่รักชีวิตจะคิดสู้เมีย <laughs> เออขายดีซะด้วยเนาะ <laughs> เออ ไว้เตือนตัวเองนะ <laughs> เออก็ท่าดี ตอนที่ตัวลูกได้เห็นแม่หญิงคนนี้ตัวลูกเกิดความรู้สึกถูกอกถูกใจ และอยากที่จะคบหาคนใหม่มากกว่าคนเดิม พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกได้ค่อยๆคลายความรักจากแม่หญิงคนเดิม แล้วก็แอบแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแม่หญิงคนใหม่อยู่เสมอๆอีกทั้งตัวลูกยังแอบ มีอีอีอะอะนี่กับแม่หญิงคนใหม่ โดยไม่ให้แม่หญิงคนเดิมรับรู้หรือจับได้อีกด้วย แนบเนียนทีเดียว นี่ ก็ไม่ได้เป็นเฉพาะลูกเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆในกลุ่มของตัวลูกก็นิสัยคล้ายๆกันอย่างเงี้ย แบบเนี้ย คือคบหญิงสาวทีละหลายๆคน อีกทั้งยังคอยช่วยกันปกปิดความลับของเพื่อน เพื่อไม่ให้แฟนเก่าและแฟนใหม่ของเพื่อนจับได้นั่นเอง ชีวิตในสังสารวัฏก็ไม่มีอะไรใหม่นะ กิเลสก็ตัวเดิมเนาะ เมื่อตัวโลกในภพชาตินั้นคบหากับแม่หญิงคนใหม่ไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตัวเลิกก็เริ่มเกิดอาการเบื่อ เนี่ย แล้วก็ไปแสวงหาคนใหม่อีก ที่รู้สึกว่าสวยกว่าและถูกใจกว่าคนเดิม ซึ่งตัวลูกก็จะทำอย่างนี้แบบนี้ ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งที่ตัวลูกทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหรือบาปแต่อย่างใด เราไม่ได้ศึกษาเรื่องล้อกรรมมานะ กฎแห่งกรรม นี่แหละจ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าใจเจ้าชู้ จบจนกระทั่งในเวลาต่อมา พระราชาผู้ปกครองแคว้นได้เสด็จออกผนวชแล้ว แต่เราก็ได้มีโอกาสไปฟังธรรมกับพระเถระ อดีตพระราชาองค์ที่ออกบวชด้วย และเมื่อตัวลูกได้ฟังธรรมแล้วตัวลูกก็เกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เรื่องบุญบาปและเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ก็ชีวิตมนุษย์ก็มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาปนี่แหละจ้ะ ซึ่งต้องศึกษาไว้เนาะ นี่ เมื่อตลูกได้พบชาตินั้นมีความรู้ความเข้าใจเช่นนั้นแล้ว จึงทำให้ตัวลูกเกิดความรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาในใจว่า โอ้สิ่งที่ตัวลูกเองที่ทำผ่านๆมานั้น มันเป็นสิ่งไม่ดีเลยแถมยังเป็นบาปที่ติดตัวไปอีกด้วย เมื่อตัวลูกได้คิดและคิดได้เช่นนั้นแล้ว ตัวลูกจึงได้หักดิบตัดใจจากนิสัยเจ้าชู้ ก็ยังดีนะจ๊ะ ตัดใจได้ แล้วก็ตั้งใจสั่งสมบุญเพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่ได้กระทำลงไป ในการมาช่วยงานวัดและอุปถากพระอยู่เสมอเสมอ เออก็ยังดีเนาะ ยังดีทีเดียวนี่ อดีตที่ผิดพลาดก็ลืมไปให้หมด แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ถูกต้องนี่เนาะ จ้ะ ยิ่งตัวลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสฟังเทศเรื่องการบวชจากพระเถระ อดีตพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้ว เทศเทศอันที่ทรงเกี่ยวเรื่องการบวชนะจ๊ะ ตัวลูกก็จึงเกิดความรู้สึกซาบซึ้งตรึงใจ และอยากที่จะออกบวชเป็นอย่างมาก มาเป็นเช่นนี้ตัวลูกจึงได้รีบเคลียร์ภารกิจ หน้าที่การงานและปัญหาต่างๆแล้วก็ตัดสินใจออกบวชในที่สุด นี่ เฮาต้องบวชนี่ หลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้นออกบวชแล้วนะจ๊ะ ตัวลูกก็ได้ตั้งใจ ฝึกตนนอนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ ควบคู่ไปกับการนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมเรื่อยมา จวบจนกระทั่งมาถึงช่วงบั้นปลายของชีวิต ตัวลูกก็สามารถหยุดใจจนเข้าถึงพระธรรมกาย ภายในที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด ก็ยังถือว่า ใช้ได้เนาะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้น ละจากโลกไปแล้ว ก็ได้เดินทางกลับไปสู่ดุสิตบุรี วงมนพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม แม้ว่าในภพชาตินั้น หรือใน หลายๆพุทธันดรก่อนๆโน้นนะจ๊ะ แต่เราจะตั้งใจสั่งสมบุญแล้วก็ออกบวชไปจนกระทั่งหมดอายุขัยแล้วก็ตาม แต่วิบากกรรมที่ตัวลูกได้เคยแอบไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว กับผู้หญิงหลายหลายคนนั้น มันก็ยังคงมีกำลัง และก็ได้กลายเป็นผังที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา และโดยวิบากกรรมดังกล่าวนี้เองเนี่ย จึงส่งผลทำให้ในภพชาติต่อมา ตัวลูกจึงต้องเกิดเป็นผู้หญิงบ้างหรือผู้ชายบ้าง ก็สลับกันไปบ้างไปมานี่เนาะ เดี๋ยวเป็นหญิงเรื่องบ้างเดี๋ยวเป็นชายบ้างนับตั้งแต่ภพนั้นมานะจ๊ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญบวชหรือวิบากกรรมกาเมเนี่ย บุญบวชหรือวิบากกรรมกาเม อันไหน ได้ช่องมาส่งผลก่อนกัน ชัดไหมจ๊ะ คือ ถ้าหากบุญบวชได้ช่องมาส่งผลก่อน ตัวลูกก็จะมีโอกาสได้เกิดเป็นชายแมนแมน แต่ถ้าหากวิบากกรรมกาเมได้ช่องมาส่งผลก่อนตัวลูกก็จะต้องมาเกิดเป็น วูแมน วูแมน เป็นผู้หญิง เหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้นั่นเอง เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยควรจะศึกษาไว้นะจ๊ะเรื่องกฎแห่งกรรม จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม เพราะฉะนั้นนี่เนาะ ก็ มันก็มีวิธีเนาะ จะทำแบบคุณยายทองสุขก็ได้ เออท่านเข้าวิชาธรรมกายเนาะ นี่ท่านเข้าวิชาธรรมกายแล้วก็ไปค้นดู เรื่องวิบากกรรม ที่มาทำให้เป็นผู้หญิง และวิธีการว่าทำไงจะกลับมาเป็นผู้ชาย โดยไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรต่างๆต้องทำอะไรเลย เป็นชายคือชายจริง แมนจริงๆนะไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชาย ฮิฮิฮ่าฮ่าอะไรนั่นนะไม่ใช่นะ ไปค้นจนกระทั่งไปเจอวิชา ที่สามารถ เปลี่ยนแปลง นี่จะ คล้ายๆท่านพาหิยะเศรษฐีนะ นักเรียนจำได้ไหม ที่เป็นชายก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับโซระยะครับ
โสระยะเศรษฐี เป็นชาย มีครอบครัว มีลูก ต่อมาไป เจอ พระมหากัจจายนะ เกิดอกุศลจิต แค่คิดว่า
เป็นภรรยาท่านก็ดี
ถ้ามาเป็นภรรยาก็ดีนะ
หรือว่าสี สีผิวของภรรยาเหมือนกับสีผิวของท่านครับ
เพราะสีผิวภรรยาเหมือนสีผิวของพระมหากัจจายนะงั้นเลยจ๊ะ
ใช่ครับ
เออ ก็เลยอยาก แม้จะคิดสนุกสนุกหรือคิดอะไรก็แล้วแต่แต่นั่นพระอรหันต์ แต่นั่นเปลี่ยนฉับพลันเลย นี่จ้ะ วิบากกรรมความมีส่งผลใน ภพชาติปัจจุบันนี่เลย ปุ๊บ เป็นหญิง พอเป็นหญิงก็อายอยู่ๆก็เอ๊ะ มีภรรยามีลูกอยู่ๆมาเป็น คิดตรงนี้นิดเดียวแล้วมาเป็นหญิง อยู่ก็อายฟ้าอายดิน แล้วไปอยู่เมืองอื่น ไปอยู่เมืองอื่นนะเป็นผู้หญิงนะ ไปแล้วก็ไปแต่งงานใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าดีกว่าอยู่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อวิบากกรรมก็มีพาไป มีลูก ด้วยกันอีกนี่ จนกระทั่งทำไงจ๊ะ
จับ
เจอเพื่อนมาเป็นกัลยาณมิตรให้เหรอ
ให้ ครับเพื่อนพาไปหาพระให้ขอขมาพระมหากัจจายนะครับ
เพื่อนพาไปหาพระพระท่านก็แสดงธรรมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกมีวิธีแก้อยู่ต้องไปกราบขอขมา พระมหากัจจายนะ ก็เลยพาไปขอขมาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วพระมหากัจจายนะท่านว่าไง ท่านก็
ท่านก็รับขมาครับแล้วก็ละ
ขอขมาแล้วก็ให้อโหสิ
ครับ
ก็เปลี่ยนปุ๊บ จากหญิงเป็นชายเลย
เปลี่ยนปุ๊บ
พอเห็นงั้นแล้วสลดใจไหม สลดใจพอสลดใจแล้วเป็นไง ออกบวชจะเป็นอย่างนี้จะออกบวช พอออกบวชเพื่อนภิกษุนี่สิ อยากรู้เนี่ย เพราะว่าเรื่องราวนี้มันดังก้องไป นี่นะ ตามหัวเมืองตามเมืองต่างๆในยุคนั้น ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้เลย จากชายเป็นหญิง มีครอบครัวก่อนแล้วก็จากหญิงมา มีครอบครัวแล้วมา เป็นชาย ทั้งหญิงตอนเป็นหญิงก็ดีเป็นชายก็ดีก็มีลูก มีครอบครัวมีลูก อยากรู้ว่าเพื่อนภิกษุเนี่ยแหมความอยากรู้เนี่ย เพราะอยากแท้ๆทำให้แย่ทุกวันเนี่ย <laughs> พอตอนเป็นพ่อกับตอนเป็นแม่เนี่ย รู้สึกต่างกันยังไง ใหม่ๆท่านก็โอเคท่านก็ ตอบให้ ทีนี้ไม่มาพร้อมกันเนี่ย <laughs> มาทีละองค์เนี่ยแหม จะไปเที่ยวตอบทีละลายทีละองค์ไม่ไหวนะ มาพร้อมกันก็จะได้พูดทีเดียวนะ <laughs> เจอบ่อยๆก็ก็ เกิด เซ็งชีวิตเลยใช่ไหม แล้วทำไงจ๊ะ
ปลีกวิเวกครับ
ปลีกวิเวกเลยเนี่ย ออกห่างจากหมู่คณะไป ปลีกวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมส่วนตัว เห็นไหมจะเป็นหญิงเป็นชายได้ใน ปัจจุบันอย่างนี้ได้ เนี่ยแปลว่ามันก็ต้องมีหลักวิชาอยู่ วิชาทองสุขท่านไปค้นเจอ เจอก็ เอาเลยเออนี่เนาะ แต่ไม่กล้าบอกเดี๋ยวนักเรียนเอาไปทำมั่ง คือเดี๋ยวมาตอนวันพรุ่งนี้เอ๊ะ เปลี่ยนใหม่จำไม่ได้เนี่ย <laughs> <laughs> ต้องค้นวิชานี้ให้เจอนะ หรือถ้าเป็นแมนอยู่แล้วแต่ผิดพลาดนี้นะ ก็อดีตเลยหมดแล้วก็ตั้งใจมาบวชเป็นเป็นสมณธรรมนะ ให้ดีทีเดียว แล้วก็ยืดอายุออกไป อย่าตาย พอตายถ้าเกิดใหม่อ่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นได้นะ เออยืดไปเรื่อยๆเลยนี่เนาะ ดีไหม ไปค้นวิชาที่เอ๊ะทำไงอายุถึงจะต่ออายุได้ นี่เนาะ จากเออแปดสิบเป็น แปดพันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฮะ อ่ะเรื่องนี้มีมีจริงๆนะ ส่วนว่าเรื่องราวต่อไป ของเคสนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เราคงได้ตามรับฟังกันในวันถัดไป ส่วนเรื่องที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็ลืมไปก่อน ตอนนี้ขอพักตรงนี้ อืม